เส้นขนานภาษาอังกฤษอ่านว่า parallel นะครับอ่า parallel คืออะไรนะครับ เส้นขนานแปลว่าเส้นที่ไม่มีทางตัดกันครับ เหมือนความรักของเราสองคนที่รัก ที่ไม่บังเอิญที่จะตัดกันหรอกนี้ เสี่ยวสัตว์นะครับ ถ้าใครบอกอย่างนี้นะ โอ้โห ไปดูละครไปอีดอยนะครับ เออ ทั้งเรื่องมีแค่เนี้ย นะเดี๋ยวเรามาท่องพร้อมกันหนึ่ง สอง สามมุมแย้งมีขนาดเท่ากัน มุมแย้งมีขนาดเท่ากัน ด้านเดียวกันบวกได้ร้อยแปดสิบด้านเดียวกันบวกได้ร้อยแปดสิบแฮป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  <laughs> ได้แล้วครับน้องครับ เออ มือกองระดับโลกนะครับ มุมแย้งคือฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ มุมแย้งคือฝั่งนี้ มันจะมีขนาดเท่ากัน ด้านเดียวกันบวกได้ร้อยแปดสิบด้านเดียวกันบวกได้ร้อยแปดสิบสองอันนี้บวกกันได้ร้อยแปดสิบลูก จริงไหมเพราะอะไร เดี๋ยวมาอธิบายให้ฟัง อีนี่กับอีนี่บวกกันได้ร้อยแปดสิบด้วย นะครับ เพราะมันอยู่ฝั่งเดียวกัน ถ้าเรารู้หัวใจของบท ทุกบท มันจะง่ายหมดทุกเรื่องนะครับอ่าน้องครับดูซิว่าเราจะต้องจำและมีความรู้เรื่องอะไรบ้าง อ่ะมาดูกันเลยนะครับ เตรียมพร้อม สิ่งที่น้องจะต้องรู้ต่อมาก็คือเรื่องของ มุมภายนอกกับมุมภายในสามเหลี่ยมอ่ะจำง่ายๆครับ มุมภายนอก จะเท่ากับผลบวกของมุมภายในครับ ที่ไม่ชิดมัน เออ ที่ไม่ชิดมัน ชิดมันคือ A มันจะไม่เอาเว้ย เพราะฉะนั้น E จะเกิดจากสองอันนี้บวกกัน ที่ไม่ชิดมัน แค่นี้นี่พอ D dog จะเกิดจากใครครับ ชิดมันมันจะไม่เอา เพราะฉะนั้นมันจะเอาด้านที่เหลือก็คือ B บวก A นั่นเอง แบบฝึกหัดชุดที่หนึ่งของเรานะครับ สังเกตดูจากข้อสอบนะครับ แป๊บหนึ่งนะดูนะครับ โอเค น้องฮะเขาบอกว่า บี เอ อี กลางเท่าไหร่ มาดูมุมกันครับ B อยู่ในลูก B อยู่นี่ A E กลางเท่าไหร่ตรงไหนครับ นี่จ้า ตรงนี้คือสีชมพูที่โจทย์ต้องการอ่ะ คอนเซปต์ที่หนึ่ง เมื่อน้องเจอเส้นขนาน สังเกตว่าสองเส้นนี้ขนานกันอ่ะน้องครับ สัญลักษณ์นี้เรียนตั้งแต่ประถมแล้วบางคนเรียนตั้งแต่ป หก เมื่อน้องเจอเส้นแบบนี้เมื่อไหร่ และมี คล้ายๆลูกศรบอกได้เลยว่าอย่างเงี้ยขนานกัน เมื่อน้องเจอเส้นขนานกันปุ๊บและมีแหลมๆตรงกลางนะครับ ให้น้องเอาไม้บรรทัด ขีดเส้น ลากให้ขนาน เหมือนเบี้ยวนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่วาดได้ไหม ลากให้ขนานกับทุกเส้นเลยครับน้อง เจอแหลมๆตรงกลางจำไว้ครับน้อง ให้น้องผ่าซีกอย่างนี้เลย เจอแหลมๆตรงกลางให้น้องผ่าซีกเลย แล้วมันจะขนานกับทุกตัวด้วยนะครับ หลังจากนั้นคำถามอยู่ไหนครับ คำถามอยู่ด้านบนฮะ บางคนทำแม่งมั่วตัวเต็มไปหมดนะครับจำไม่ง่ายครับคำถามอยู่บน เราจะวิ่งจากล่างขึ้นบนครับ เชื่อพี่ไหมไม่เชื่อดูครับ คอนเซปต์มีคอนเซปต์เดียวที่ต้องมุมแย้งมีขนาดเท่ากันด้านเดียวกันบวกได้ร้อยแปดสิบ น้องครับบอกพี่ตัวนี้เท่าไหร่ครับ ใช่แล้วครับยี่สิบครับเพราะมันคือมุมแย้งเติมตามพี่ก่อน นี่ไง มุมแย้งมีขนาดเท่ากันเห็นไหมครับแย้งจะอยู่คนละฝั่งลูกแย้งจะอยู่คนละฝั่งลูก เฮ้ยแกทั้งหมดนี้หกสิบเอาไปแล้วยี่สิบเหลือใครอะตรงนี้จะเหลือสี่สิบจ้ะ บอกพี่บอลให้ชื่นใจครับใครคือมุมแย้งครับนี่ไง นี่ไงเพราะฉะนั้นสีชมพูต้องได้เท่าไหร่จ้าที่รักจ๋าตอบพี่เลยจ้ะใช่แล้ว สี่สิบจ้ะมุมแย้งมีขนาดเท่ากัน ด้านเดียวกันบวกได้ร้อยแปดสิบเห็นไหมครับคำถามจะวิ่งจากอีกฝั่งหนึ่งไปหามันเสมอนะครับเดาครับถ้าพี่บอลถามว่าคำถามอยู่ด้านล่าง มันจะต้องวิ่งจากไหนครับแน่นอนครับคำถามอยู่ล่างวิ่งจากบนลงล่างครับ เอาพี่แล้วถ้าคำถามอยู่ตรงกลางอะ มันจะประกบลงมากันจึบ จึบอย่างนี้เลยจะประกบแซนด์วิชเลยนะครับอ๋อแซนด์วิชคืออะไรนะครับเออมันจะประกบเข้าหากันเลยอ่ะเริ่มเลยครับเห็นขนานไหมครับใช่แล้วตัวนี้คือขนานกันครับเปิดเปิด เมื่อมันขนานกัน พี่บอลเห็นแหลมๆตรงกลางพี่บอลจะต้องเอามันมาผ่าเลยลูกใช่แล้วครับลูกผ่าซีก ผ่าซีกแล้วไอ้ตรงที่ผ่าต้องขนานนะ นะครับตรงที่ผ่าต้องขนานนะถ้าใครใช้ พวกแท็บเล็ตเรียนมันก็จะเขียนง่ายนะครับเฮ้ยคำถามอยู่ไหนอะคำถามอยู่นี่ครับเป็น x มันจะต้องวิ่งจากไหนไปไหนต่อพี่เร็วใช่แล้วครับฝั่งนี้ไปหาฝั่งนี้แน่ๆไปเริ่มเลยครับคอนเซปต์เดียวครับมุมแยงมีขนาดเท่ากันมุมแยงมีขนาดเท่ากันด้านเดียวกันบวกได้ร้อยแปดสิบด้านเดียวกันบวกได้ร้อยแปดสิบแค่นี้จบจบแล้วไปลุยเลย มุมแยงมีขนาดเท่ากัน <laughs> น้องบอกพอแล้วพี่เดี๋ยวหลอน <laughs> บทก่อนหน้านี้หนูก็หลอนไปแล้วฝั่งนี้ แน่นอนฮะอยู่คนละฝั่งแย้งกันครับสี่สิบเฮ้ยสี่สิบเหลือใครอ่ะสามสิบ นะครับบางคนคล่องมากเจอปุ๊บตอบปั๊บ พอสี่สิบบวกสามสิบเป็นเจ็ดสิบใช่ไหมลูกเฮ้ยตรงนี้เท่าไหร่อะแกตรงนี้ก็สามสิบลูก แน่นอนฮะตรงนี้สามสิบเหลือเท่าไหร่แก ยี่สิบครับ ยี่สิบครับเพราะว่าอะไรครับเพราะมันบวกกันเป็นห้าสิบใช่ไหมลูกอ่าเพราะฉะนั้น x นั้นก็คือ ยี่สิบนั่นเอง นี่ได้แล้วครับน้องครับ ข้อนี้ x ตอบยี่สิบเลยเห็นไหมครับมันจะวิ่งจากอีกฝั่งไปหาอีกฝั่งหนึ่งเสมอ อ่ะไปดูข้อต่อไป น้องรักบอกพี่บอลหน่อยครับ อ่าฟรึบ ทำไมพี่บอลต้องทำอย่างนี้เพราะพี่เห็นแหลมๆตรงกลางใช่ไหมจ๊ะ เมื่อไรก็ตามเจอแหลมตรงกลางเราจะผ่าซีกนะครับผ่าซีกเลยแน่นอนฮะโจทย์ถามตรงกลางคำถามอยู่ตรงกลางมันจะต้องประกบแซนด์วิช วิ่งประกบคู่เลยอ่ะน้องรักบอกพี่ฝั่งนี้คืออะไร ด้านเดียวกันบวกได้ร้อยแปดสิบด้านเดียวกันบวกได้ร้อยแปดสิบเพราะฉะนั้นร้อยห้าสิบบวกใครเป็นร้อยแปดสิบต่อพี่ สามสิบครับน้องง่ายเวอร์เวอร์นี่ และตรงนี้ก็เช่นเดียวกันครับด้านเดียวกันบวกได้ร้อยแปดสิบด้านเดียวกันบวกได้ร้อยแปดสิบร้อยสามสิบห้าบวกใครได้ร้อยแปดสิบ สี่สิบห้าครับน้องนี่ได้แล้ว ที่รักครับตอบพี่หน่อยครับเราต้องการอะไร A ครับ A ก็คือ สองอันนี้บวกกันครับเจ็ดสิบเท่าไหร่ต่อพี่ เจ็ดสิบห้าครับน้องๆครับนี่ ข้อที่สี่นี่โอ้โห ถ้าทำเองพี่การันตีเลยนะ บางคนหามาหมดเลยหามาหมดสุดท้าย กูหาอะไรอยู่ จริงๆเคยเจอจริงๆ เออเคยเจอจริงๆนะบางคนแบบ ไม่รู้จะหาเพื่ออะไรถ้าเราวางแผน คำถามอยู่ไหน คำถามอยู่ขวามือ มันจะวิ่งจากซ้ายไปหาขวาแน่ๆพี่การันตี น้องรัก ใช้แล้วครับทฤษฎีนั้นที่บอลพูด x คือมุมภายนอกใช่ไหมต่อพี่ ข้างนอกต้องเกิดจากใครบวกกันเกิดจากใครบวกกันข้างในบวกกันที่ไม่ชิดมันแสดงว่าสิ่งที่พี่จะต้องรู้คือตรงนี้ ก่อนจะทำทุกครั้งต้องวางแผนนะน้องครับ ถ้าน้องรู้ตรงนี้ปุ๊บหกสิบบวก e สีชมพูก็เป็นคำตอบแล้ว พี่จะต้องหาตัวนี้ครับเฮ้ยแกตรงนี้อยู่ไหนอะ swap น้องเห็นเลยไหมครับตรงนี้ครับมัน swap ไปฝั่งนี้ แสดงว่าตรงนี้กับตรงนี้ยังไงกันเท่ากัน ดูจากภาพก็รู้มันขนานเห็นไหม แล้วมันแวบอ้อยเห็นไหมลูกเท่ากันและตรงนี้คือมุมอะไรเร็วต่อพี่มุมตรงข้าม มุมตรงข้ามตรงนี้ห้าห้า แน่นอนจ้าน้องจ๋าแน่นอนจ้าน้องจ๋าตรงนี้ก็ต้องห้าอะไรเหมือนกันจ้าห้าห้าจ้า เฮ้ย x เกิดจากใครบวกกันแล้วต่อพี่ e นี่บวกกันจบแล้วมุมภายนอกเกิดจากมุมภายในบวกกัน ที่ไม่ชิดมันครับอ่าเพราะฉะนั้นหกสิบบวกห้าห้าก็กลายเป็นหนึ่งร้อยสิบห้าครับน้องๆง่ายไหม ง่ายไหมบอกพี่สิเออได้แล้วครับน้องครับ